เอวังหนโตดีแลอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีดีที่อันวิเศษเหตุว่าสังขารปีเก่าก็ล่วงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวานาก็มาจู้จอดลอดถึงแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมตั้งหลายบัดนี่หมายมีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมจู่ผู้จู่คนเจ้าก็บ่ละเสียยังเหตุบริเสียยังปาเวณี เจ้าอาตั้งหลายก็ยังได้น้อมนำมายังวาตุบุปผาราชาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้แลลำเตียนะและสุขันโทตะกะอาภิโลกาตะกะสัปปาวตุนานาตั้งหลาย มหาสุมาการาวะยังตนตัวแห่งผู้กาบัดนี้ผู้กา ก็มีธรรมะเมตตาปฏิกาหะหับเอาแล้วว่าสันนิเตดีลี แม่นว่าสู่เจ้าตั้งหลายได้ออกปากล่ำกำเหลือขึ้นตีต่ำย่ำตีสูง ปามาตาด้วยกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสังจิตจาก็ดี อาสังจิตจาก็ดีผู้ข้าก็อาโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณ์ธรรมะกรรมะอันแก่กาอันตัดห้ามเสียยังจันฟ้าและเนรปานเม่นว่าเจ้าตั้งหลายจักปายาจาตุทิสะอาทาทิสะวันตกวันออกออกใต้หนเหนือ ข้าขายลายล่องท่องบ้านแอวเตียวเมืองเดะยังอยู่ยังบ้านจองหอเฮือนะดังอันก็ดีขอจุงฮือจุ่มเนื้อเย็นใจพยายามี ถึงเมื่อลับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อนั่งเป็นตีหักมักจำเลินใจแก่หมู่ผู้คนและเทวดาตั้งหลาย แล้วจุงฮือการกุ้งลุ่งเรืองไปด้วยโลภะทานาทานังเขาของเงินข้ามาสามปฏิตั้งหลายแม่นจักกินก็อย่าฮือผ่านแม่นว่าจักตานะก็อย่าฮือเสียงฮือมีอายุตีขามันยืนยาวเตียงแต่ดีลี ตามกำแห่งองค์สาลีสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้า ตีเอไดยเตสนาไววะสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโลโก วินาสตุมาเตภาวัตวันตาลายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุตตาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพระลัง